มึกมึกอารอนมาเลย เร็วๆ สู้สู้สู้ สู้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  มาเลยมาเลย ฮะ เด็กหน่อยสองคนนี่มาจากเชียงใหม่ลูกน้องชายว่ายน้ำบ่เป็นกำลังหัดพี่น้อง สะเมตรห้าสิบกับเมตรแปดสิบโอ้เก่งเก่ง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเก่ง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 โอ้เก่ง high five high five อ่ะ
High five.
High five
High five.
เอออ่ะออกมานี่เป็นกองเชียร์เปลี่ยนชุดนี้ครับ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ อ้าว ต่อไป เดี๋ยวนะ มาเลย เก่งเก่งเก่ง high five อ้าวเก่งเก่ง high five high five
High five. ว้าว ดู
เก่ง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 มา
Super เก่ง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  โจนูอาบน้ำ
ถอดค่ะ